กูไป มีหุ้นส่วนอยู่ในร้านเหล้าร้านหนึ่งซึ่งต้องใช้หลายล้านบาทมาก กูหุ้นแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองกูใช้หลายล้านบาท ก็วันเปิดร้านเหล้าเขาก็ถ่ายรูป แล้วก็บอกว่าน้องพิมพ์มาไหม กูเห็นผัวเก่ากูนั่งอยู่เนี่ยขับมอไซค์เนี่ยนั่งอยู่ในร้านเหล้า แอ๋เลย บอกอุ้ยไม่ไปหรอกต่ำช้า ปีเดียว ปีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือเลิกสนใจคนอื่นได้แล้ว เลิกสนใจคนอื่นได้แล้ว เลิกสนใจว่าใครจะคิดยังไงได้แล้ว มันพูดเรื่องมึงหนึ่งนาทีนาทีต่อมามันก็นั่งแดกข้าวแล้ว มีแต่มึงนั่นแหละที่นั่งคิดอยู่แค่คนเดียว จงสนใจตัวเองซะบ้าง ชีวิตไม่ได้ยาวขนาดนั้น สนใจตัวเองหัดดูแลตัวเองมั่งตาหย่อนยัง จมูกมีเนื้ออีกเปล่า ปากเนี่ยเสริมได้อีกไหม ผิดอะไรเสริม อย่าให้คนอื่นมามีผลต่อตัวเองมาก แล้วถ้ามึงสนใจตัวเองมากพอ ความรักจะเข้ามาหามึงเอง เลิกซะนะ ไม่เข้าใจหรอกเดี๋ยวจะเข้าใจ จริงๆอย่าพูดจริงๆ จะซื้อซื้อก็เรื่องของมึงกูไม่สนใจอยู่แล้ว กูอกหัก เลิกแคร์คนอื่นได้แล้วนะเพื่อน คือจะกดสั่งซื้อก็กดนะคะ ใครจะว่าว่ามันไร้สาระก็ไร้สาระ จริงๆ แต่วันนี้มันเป็นวันที่พิมพ์ต้องได้รับการพักผ่อน แต่พิมพ์ก็ไม่ได้พัก เพราะว่าพิมพ์ต้องทำงานทุกวัน ถ้าพิมพ์ขี้เกียจสักวันหนึ่ง ก็จะมีคนที่ได้รับผลกระทบอีกเป็นพันๆคน เอ่อ พิมพ์แค่อยากจะบอกลูกค้าทุกคนว่า พิมพ์อยากขายแต่ของดีๆ เพราะว่าพิมพ์มีอยู่อาชีพเดียว ถ้าพิมพ์หมดอาชีพนี้ไปพิมพ์ก็เป็นนักร้องก็เป็นได้ไม่รุ่งเท่าจ๊ะ พิมพ์จะเป็นครีเอเตอร์ก็เป็นได้ไม่รุ่งเท่าเอม อาชีพที่พิมพ์เป็นได้ก็คือเป็นแค่แม่ค้าขายของ อืม สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตก็คือ ลูกอกหัก สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตก็คือฟาเดลกับโซเฟียอกหัก ใน TikTok คนดูอยู่ สี่พัน ใน Facebook คนดูอยู่ สี่พัน ขณะนี้ตีหนึ่งใช่ไหมลูก ก็กลัวสิ่งเดียวก็คือกลัวลูกเสียใจ ไม่ได้กลัวเสียใจจากพ่อแม่ แต่ว่ากลัวเสียใจจากผิดหวังจากความรัก เพราะว่าสิ่งที่เจ็บที่สุดในชีวิตของพิมก็คืออกหัก ขอโทษนะคะ ถ้าทำอะไรที่มันไม่ควร แล้วก็พูดอะไรที่ไม่ควรไปนะคะ เอ่อ ถ้าอยากได้อะไรก็พิมพ์รหัสนะคะ ขอ ขอโทษนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลย เมาล้วนๆเลย